สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแยกบอนสีแขนงเล็กๆ แล้วก็ ทำยังไงให้เขาแตก สวยขึ้นมาแบบนี้อีกครั้งนะคะ ในต้นใหม่นะคะ รอดูนะคะ เดี๋ยวจะพามาให้ดูนะคะ เราก็ต้องเอาแขนงอันนี้ออกมานะคะ เนี่ย เมื่อคลิปที่แล้ว รดน้ำไปนะคะ แล้วก็ เริ่มแตก ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ก็เพิ่งเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ คือเริ่มแตกขึ้นมาเยอะเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เนี่ยรดแล้วมันแตกขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็นี่แหละจะเอาแขนงอันนี้นะคะ เดี๋ยวมือมันไม่ สะดวกนะคะ ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องเอาอย่างนี้เลยนะคะ สักแขนงหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้คือมันไม่ติดนะคะ ขาดนะคะ อันนี้ คือไม่อยากรื้อมันนะคะ แต่ว่าต้นนี้ขาดแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำมาขาดแบบนี้มันจะติดไหม ติดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำนะคะ ตามมาดูค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็ มีตัวนี้นะคะ จะเป็นชนิดใดก็ได้นะคะ จะเป็นตัวชนิดใดก็ได้นะคะ นะคะ ตัวบำรุงนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะ เปิดออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ ดินมาแค่นี้นะคะ นิดเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ สองช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่นะ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำมาใส่ ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็ประมาณสัก สองช้อนแบบนี้นะคะ สองถึงสามช้อน อย่าให้มันเข้มเกินนะคะ แบบนี้เลยนะคะ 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 แล้วก็ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าว่า แขนงมันเล็กอะ แขนงมันเล็กใช่ไหมคะ เราก็อย่าใส่เยอะนะคะ ก็แค่ปลายช้อนนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป สักประมาณนี้นะคะ กะนะคะ กะประมาณเอา ถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะได้นะคะ แบบนี้นะคะ คือ แบบนี้เลยนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำต้น แบบนี้นะคะ นำต้นแบบนี้มา แช่ไว้แบบนี้นะคะ แช่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้เขา ให้เขา เนี่ย ให้เขาดูดแบบนี้เลยนะคะ แช่ไว้เลยสักพักหนึ่งนะคะ เนี่ย สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้คือ คือทำย่อๆให้ดูนะคะ อ่า แล้วก็ เราก็เตรียมดินไว้นะคะ เตรียมดินที่เราจะปลูกนะคะ เราก็ปลูกเลยนะคะ ได้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วก็โอเคแล้วนะคะ ก็ปลูกลงเลยนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำเลย เอาน้ำที่อันนี้นะคะ รดเลยนะคะ รดลงไปเลย แล้วก็เอาน้ำเพิ่มมาอีกสักนิดนึงนะคะ เพิ่มน้ำลงไปน้ำเปล่าๆนะคะ ล้างข้างบน อีกทีนึงนะคะ ล้างใบนะคะ รดให้ชั่วเลยนะคะ อันนี้ก็ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ ทิ้งให้เขาชุ่มเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักประมาณสิบกว่าวันนะคะ สิบกว่าวัน มาดูกันนะคะว่ารากมันเป็นยังไงนะ และอันนี้คือสิบกว่าวันที่ผ่านนะคะ ที่ทำไว้นะคะ ที่ทำไว้นะคะ นี่แหละ ก็จะออกมาสดชื่นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกรากออกมานะคะ ไม่ตายนะคะ แบบนั้นอะ แตกรากออกมานะคะ เนี่ย รากมองเห็นอยู่นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักสิบกว่าวัน เขาจะออกรากออกมา แล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ ทำไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็ที่เตรียมไว้ให้นะคะ เพราะว่า เขาออกรากแล้วก็เปลี่ยนใส่กระถางใหม่นะคะ นี่ประมาณ สัก เดือนกว่าๆนะคะ ก็เขาก็จะเดี๋ยวเขาจะแตกกอขึ้นมาเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูถัดๆไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็คือ ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กที่เลี้ยงไว้นะคะ ก็ใช้สูตรเดิมนะคะ ที่จะทำให้เขาสวยแตกกอก็คือมีไข่นะคะ มีไข่ผงชูรส ถ้าเป็นไปได้มีมีเครื่องเครื่องดื่มบำรุงกำลังจะเป็น ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เครื่องดื่มบำรุงกำลังผสมลงไปด้วยจะยิ่งดีนะคะ เขาจะ แข็งแรงแล้วก็สวย นะคะ จะดูสวยมาก ก็ อี พี นี้ก็ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าจากต้นเล็กๆที่มันแตกกอขึ้นมาแล้วเราก็สามารถแยกออกมาขยายได้เยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะเยอะเยอะเลยนะคะ และนี่ก็คือสูตรสำเร็จที่ เลี้ยงกับสูตรนี้มาตลอดก็คือ อ่าใช้ไข่ผงชูรส เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ชนิดใดก็ได้ผสมเข้ากันกะประมาณนะคะกะประมาณนะคะ แล้วรดบ่อยๆจากต้นเล็กๆต้นนั้นก็จะกลายมาเป็นต้นแบบนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือเริ่มแตกออกไปอีกแล้วนะคะเนี่ย นะคะ ทุกคนก็สามารถเอาไปลองทำดูได้นะคะ ไม่ยากค่ะ แต่ว่าการที่เราจะรด รดน้ำสักกี่วันก็ดูที่ ว่า เขา ต้องการปุ๋ยขนาดไหนนะคะ ดูใบดูว่าเขาใบเขารู้สึกว่ามันจะ ไม่โอเคหรือเริ่มไม่แตกแล้วเราก็ลดต่อนะคะ ไม่จำกัดนะคะ เพราะว่าอยู่ที่การ เจริญเติบโตของเขานะคะว่าเขาต้องการปุ๋ยมากน้อยเพียงใด เราก็ต้องดูว่าถ้าเขาเริ่มไม่แตกไม่ต่อยอด เราก็สามารถทำลดลงไปอีกได้นะคะ อันนี้ก็คือ หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ มีอะไรชี้แนะ ก็ฝากไว้ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ